แก้วเนี่ยมาสอนทำอาหารมันจะทำ Shepherd's Pie ฉบับวีแกนค่ะ ทำไมคนอื่นเขาทำแล้วมันดูแบบเร็วจังเลยวะ
ไปเปิดใหญ่หน่อยเปิดใหญ่ หวานนี้ชวนมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะหวายก็ชวนแก้วนะคะมาทำอาหารนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าถึงหุ่นเราจะไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ คนที่ดูออกว่าชอบกินเยอะแต่นี่นะคะ
เฮ้ย โอ้เหมือนกันเหมือนกัน
เราเป็นแก๊งที่ชอบกินกันมากๆเลยค่ะ คือก็เลยอยากจะชวนแก้วเนี่ยมาสอนทำอาหารมาช่วยทำอาหารนะคะ
โอ้
หลายๆคนอาจจะไม่รู้แก้วเนี่ยเคยเรียนที่ Le Cordon Bleu แล้วก็ได้ certificate มาเรียบร้อยด้วย
อย่าเลยอย่าเลยเขิน
คือเป็นเชฟได้อะ
เดี๋ยวก่อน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 ไม่จริงไม่จริงคือการเรียนLe Cordon Bleu ใช่ไหมมันต้องเรียน 3คอร์ส
อืม อ่า
แต่เราเรียนไป2เองเพราะว่าตอนนั้นน่ะว่างมันไม่ได้ต่อสัญญาไงก็เลยแบบ มันก็ว่างไปนะปีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยทำอะไรดีวะก็เลยไปเรียนทำอาหาร
เรียนทำอาหาร
ก็เรียนไปได้แค่2เทอมก็กลับมาทำงานต่อ
แต่วันนี้พอแก้วเป็นวีแกนนะคะ เราก็เลยจะทำ Shepherd's Pie ฉบับวีแกนค่ะ
Shepherd's Pie นี่คือแบบต้องบอกก่อนว่าแม่หวายชอบทำมากแล้วทำอร่อยมาก
มาก คือทุกครั้งที่แบบเพื่อนๆมาบ้านปาร์ตี้กันนิดหน่อยคุณแม่ก็จะมี Shepherd's Pie ออกมา ทุกคนก็จะบอกว่าเอา Shepherd's Pie นี่แหละค่ะชอบมาก แต่ว่าวันนี้เราจะลองมาทำเป็นฉบับวีแกนนะคะ เราลองมาดูกันว่าเรียกว่าอะไรวะ
มี ingredient อะไรบ้างเหรอ mashed potato ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีไส้ที่อยู่ในนั้น
ใช่ค่ะใช่
งั้นหวายทำ mashed potato แล้วกันเพราะว่าหวายทำโอเคเราทำไส้โอเค
mash โอเค แล้ว you ทำไส้ โอเค ตอนนี้เรามี ingredients มีเป็น pepper นะคะมี salt มี
ซอส
milk นะคะ คือถ้าอยู่เป็น vegan ก็คือ vegan milk
นี่ก็คือนี่
vegan cheese
เย้เฮ้ยหน้าตาเหมือนมากเลยนะ
จริง อร่อย
อืม
เหมือนด้วย มี potatoes
potato วันนี้เราใช้ประมาณสี่อันนะ
ใช่จ้ะ
เป็นโชว์
นี่โชว์
อันนี้พวกไส้
ใช่ค่ะพวกไส้
อันนี้เป็นไส้ก็คือเป็นแบบ garlic แล้วก็ onion แครอทแล้วก็บล็อกโคลีแต่จริงๆแล้วมันจะมีเห็ดด้วยแต่ว่าหวายคือลืมเห็ดค่ะคือลืมซื้อเห็ดตอนนี้นี่กำลังสั่งเห็ดอุ้ยเขาโทรมาแล้วฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
กำลังตามมา ถึงแล้วเหรอ
อ๋อโอเคค่ะโอเคสักครู่ค่ะ
เลิศมาก
เฮ้ย
เร็วได้ใจ
มาทันเวลาพอดี ระหว่างที่รอเห็ดเรามา
หั่นกันก่อน
หั่นก่อน
สอนด้วยเพราะว่าทำไม่เป็น ฝีมือค่ะ
จะกดนิ้ว
เห็ดมาแล้วค่ะ
เย้ come on เห็ด
Yes yes yes
yes mushroom
มันคือ
mushroom อันนี้
ใส่
คือแชมปิญอง
Yes
แชมปิญอง
We are the champion
โอ้พวกเราทุกคนเป็นเห็ดนี่เอง เริ่มทำ mash ได้เลยนะจ๊ะ
เอาลืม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 โอเค
ไป
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำ mash กันนะคะ คือ I อะทำไม่เป็นอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวบอกว่ามึงทำ mashed potato เป็น
I รู้ว่ามันต้องแบบใส่อะไรบ้าง
อ๋อ
เดี๋ยว I จะลอง
งั้นอยู่หั่นอ่ะเดี๋ยวไอหั่นให้แล้วกันเดี๋ยวมันจะเผ็ด
ขึ้นหรือลงวะ ขึ้นลงแล้ว
ได้หมด
ทำไมคนอื่นเขาทำแล้วมันดูแบบเร็วจังเลยวะ ฮะ I ทำถูกใช่ไหมอะ ขอบคุณมากเพื่อน
อันนี้แป๊บนึง
วันนี้คงไม่ได้เสร็จถ้าปล่อยให้นั่งทำคนเดียว แต่มันยากใช่ป่ะอันเนี้ย
เออกลัว
มันปัญหามันคือที่ปอก
ที่ปอกมันแปลก
มา
ๆเย้
ได้ เย้
ดีใจเหมือน
finally
ดีใจเหมือนเสร็จแล้ว นะคะก็จะผัดกับเนย มี garlic แล้วก็ onion นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะตามด้วยพวกผักต่างๆลงไปก่อน
เย
เดี๋ยว้ใส่นี่ก่อนด้วย
โอ้
แป้งเป็น แป้งนะน่าจะใช้แป้ง
น่าจะใช่ อันนี้นะคะเราก็จะหั่นเพื่อที่จะเวลาเอาไป boil นะคะ แล้วก็เวลาเราเอามาบดเนี่ย มันจะได้บดง่ายๆนะคะ แล้วการทำ mashed potatoes นะคะ เราก็จะใส่ นม ใส่เกลือ ใส่ pepper ตามใจชอบเลยนะคะ
ต้องใส่เนยด้วยปะ
บาง ใช่ด้วย ต้องใส่เนยด้วย ลืมจ้า จริง แต่น่ากินมากเลยค่ะ ตอนนี้น่ากินมาก ไส้น่ากิน เฮ้ย ดูดี
ดูสิ
ดูดี ใส่เห็ดก่อนจ้า อาหารเนี่ยก็โอ
ใส่มาอีกได้นะจ๊ะ
้ อ๋อจะทำได้ไหมเนี่ย
สู้สู้สู้ๆใกล้แล้วใกล้แล้ว
Oh my god อ้าว
ว้าว stream
เฮ้เลยก็ Oh my god Oh my god เอาหน้าอังซะหน่อย
หอมหน้าเรียว
หอมน่าเรียว
เชฟ
โอเค เราจะมาบดกันเลยนะคะ
ใส่เนยใช่ไหมคะ
ใส่เลยจ้ะ
เราก็จะบดค่ะ
ใส่ลงไปเลย แม่บอกนะคะเราจะใส่เนยลงไปก่อนเลยมันจะได้ละลายลงไปกับมันนะคะ
เปิดเลยจ้า
เปิดเลยจ้าเปิดเลยจ้า
ได้เลยจ้า
พร้อมนะคะระวังร้อนนะแกมันร้อนมากจ้า ว้า
ว้า
ว
วบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย
คือกล้องหยุดถ่ายค่ะงงมาก
<laughs>
มีแค่ถึงตอนปอกจ้า
แค่หั่นเท่านั้นจ้าตลก
เอองงแต่อีกกล้องมีอยู่นะ
มันอะไรยังไงคะ
อีกกล้องได้อยู่
ก็คือเห็นแต่อาหาร
ใช่เห็นอาหารไม่เห็นเราเลยงงอ่ะ
ตอนนี้ไง โอ้เมื่อกี้คือแบบ
เฟลมากอ่ะ
เมื่อกี้คือเต้นไปเยอะมาก entertain มากแล้วคือไม่ได้ถ่ายเลย
เออ entertain มากเหนื่อย
ลมเสียเลย
งงอ่ะ คือมันอยู่ดีดับไปตอนปอกอยู่แกยืนหั่นอยู่แล้วไอ้ปอกแล้วก็ดับไปเลยงงมากอารมณ์เสีย
งอ ลมเสียปะ
อุตส่าห์แบบเต้นอุตส่าห์แบบ
เออ
ไปไปไปเฮ้
อ่ะ
ยอ่ะเดี๋ยวเต้นให้ดูสักรอบตอนนี้เหลือแค่เหลือคลิปแบบเห็นมืออ่ะที่พวกเราทำมา
โอ้ ใช่ก็คือได้แต่หั่นอย่างเดียวนะ
ได้เห็นแต่มือพวกเรานะคะไว้รอบหน้ามาแก้ตัวใหม่แล้วกัน
รอบหน้าเพื่อนอยากให้ทำเมนูอะไร
ก็คือ เอาเมนูวีแกนเด็ดๆของแกมาโชว์หน่อย
เดี๋ยวกินเปล่า
เราก็แบบเอาที่ยูคิดว่าแบบเฮ้ยจะทำให้ไอไปแบบ เปลี่ยนเป็นวีแกนได้เย่
อ
เอาอย่างนั้นเลืย
ม
แล้วก็รอบหน้าเปลี่ยนสถานที่ไหม
ได้
ไปเยี่ยมบ้านแกบ้าง
อ่าได้สิได้เลยได้เลย
เอามาเอามา
จัดไปนะคะ
จัดไปค่ะไปให้สุดไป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  เอาออกจ้า ปิดข้าวออกค่ะ Oh my god น่ากินมากแต่สรุปวีแกนชีสมันจะแบบไม่ละลาย
มา
เท่าชีสปกตินะคะ
เนี่ย
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ชิมเรียบร้อยนะคะแล้วก็ จะบอกว่าอร่อยมากอร่อยมากเฮ้ยเสียดายมากอ่ะ
อร่อยมาก แม่ชิมเลยให้แม่ชิม
แม่ชิม
แม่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 ชิม
นี่ อร่อยไหม อร่อยมาก เย้
อืม
ทุกคน Mission complete แต่การถ่าย fail มาก วันนี้งงมากกับการถ่ายมัน fail อะไรนักหนา
เออ
ยังโชคดีว่ากล้องเนี้ยถ่ายได้นะจ๊ะ แต่เดี๋ยวเราขออนุญาตชิมให้ทุกคนดูอีกรอบก็
อ่ะ
คือชิมไปจนเกือบจะครึ่งแล้ว
นั่นดิ
คือพูดไปไม่รู้ว่ามันปิดนะ จะบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะทุกคน
อร่อยมากดีมาก
ถ้าใครอยากทำสูตรตามนะคะ สูตรจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็รอบหน้าเนี่ย เรามีนัดกับคุณเพื่อนแล้วนะคะ
อ่า
ตอนคุณเพื่อน
แล้วลอง
บ้านพร้อมเมื่อไหร่ที่จะให้เพื่อนไปบุกนะคะทำอาหารอีกอย่าลืมบอกกันนะจ๊ะ
อืม จะบอกว่าบ้านใหม่นี่คือให้ความสำคัญกับห้องครัวมากคือห้องครัวใหญ่มาก
โอ้ my god ตื่นเต้น
จริงๆอาหารก็คือมันเป็นอะไรที่สำคัญนะใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณหวายมากสนุกมากค่ะวันนี้เย
Thank you ที่มานะยู
้
ดีใจมากวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็ขอไปกินต่อด้วยแล้วก็ จะไปเศร้าต่อเพราะว่าไม่อยากเชื่อเลยว่า ที่ถ่ายไปมันหายไปหมดเลย บ๊ายบายค่ะเจอกันค่ะ